เด็กบ้านนาเกียน้อยสกลนครโอ้โหครับ อามอนอามอนนี่อามอนสองอัน
ผมมาเนาะ
เอาผ้าห่มไปด้วยโอ้โหสุดยอด
พี่ลิโก้
โอ้ยพี่โก้ช่วย
ที่ฉับ
ไม่เป็นไร มีการให้ปู นอนข้างนอกเลย
บอกว่าเรา
นอนสองคนเลย
ดึงเข้าอีกสัตว์
นอนสบายนอนสบายเด็กๆ
ดื้อเลยเนาะ
อยากขยับไปอีก
เอาเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวทะเลาะกัน
ยับเข้าอีกรถสิเหยียบจังนอนบอกก้องมาเบิ้ลเบิ้ลเลยฮะ พอละทำนั้นละ
ได้บอกว่าพอแล้ว ได้บอกว่าพอแล้วต้นน้ำ เอา
จะเฮ็ดกินหยัง
อ๋อนอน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 
อันนี้หมอน
เออหมอนไข่หมอนมัน เอานอนสองคนครับโอ้โหนอนสองคน
ลูกของเขานอนครับ
นอนครับนอนสบาย นอนเลย
เอาจ้ะ
ไม่ใช่
ชาวีชาวีชาวี ชาวีชาวีชาวี
เอารถมาแล้ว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  รถมาแล้วรถมาแล้วทำไงดีทำไงดี ทำไงทำไง
บีมรถ
อย่าหาทำอย่าหาทำ โอ้ยเด็กเด็กดื้อเด็กมึน
ชาวีชาวีชาวี
นอนสบายไปมีการไปเที่ยว
เที่ยวสกลไบพาส
สกลบายพาสตลาดบายพาส
เอาเครื่องของมา
ไม่ตอนนั้นไม่ขึ้นหัวเลย นอนสบายเดียว
แม่นบ่นั่นก็เต้นแก้บูชา
นี่ก็ดิหมอนครับโอ้โห
ผู้เขาเฮ็ดให้
นี่เอาเปลี่ยนทางเอาเปลี่ยนทาง เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ โอ้ my god เปลี่ยนทิศด้วยโอ้โห อย่าหาทำนะเด็กๆ <laughs> ตอนรถมาก็รี เออโดดดำ นี่ครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ต้นน้ำสร้างอะไร
อืม
เมื่อไหร่หลานจะมา
เออ
ตัวหอมทำอะไรก็ไม่รู้มันใส่หาของ นอนต่อหรือต้นน้ำนอนต่อเลย <laughs>
เออ เออ
โอ้ผี ต้นน้ำไปเป็นผีด้วยอ๋อผีนอนสบาย อ๋อผี
เออ
พี่ตัวหอมอะไรยังไม่มาเลย ลุกขึ้นมาแล้ว
เอ้ยนั่นเด้อ
มีการนั่ง รอ พี่ตัวหอมมา
ถึงต้นหอมมาแล้ว
บ่ได้ เออบ่ได้ส่งข้ามมันฝากบ่เดี๋ยวนี้ ซื้อไปซื้อมันบ่ อืม อืม
นอนสบาย <laughs> พี่ต้นหอมพักกระเป๋าแล้ว พี่ต้นหอมจะเข้ามานอนแล้ว นี่ตอนน้ำลุกเลยน้องต้นน้ำลุก
มีของอะไรนักเรียน
มันลายลายเพิ่นแซ่แต่ทางน้ำแข็งมากับปีนั้นเก้า
อืม
แล้วก็ปลาเป็นผู้ควบน้ำก็เลือกออกขนาด
นั่นละเบ้อผมคือว่าอ้วกค่ะ
ต้นน้ำหายไปไม่ใช่ไหม
ตอนน้ำหายเร็วจัง
แต่ต้นน้ำ
ครับพี่
หายเลย
สี่นำแล้วสามเช้า
อะไรเหรอ
ยืด อายุ จ้าเจ้าวุฒิอายุเด้อจ้า โอ้โห โอ้โหมาดินี่นะ
บ่ เลี่ยมเลี่ยม บ่ซื้อหยังบ่เลี่ยม บ่ซื้อหยังให้เอ้ยบ่นี่
โอ้ยหากันกินข้าวยิ้ม
โอ้ไปกินยามใดอีกตอนเข้าแรงบัดนี้
โอ้ยพาไปหาตำหุ่งรับตามมาขาย
มักทั่วมักหุ่งมักเขือมักเขือ
เดี๋ยวมานอนอยู่นี่เหรอ
<laughs>
นั่นละเว้ยนอนคักเลยเนาะ
ถ้าคนมี10 บาทสิได้ด้วยจ้ะ
มักหุ่งกับ10มักเขือ5มักทั่ว
ทั่ว
บ่เอามาขวดกันนะ
เลือกอะไรคะ
ว่าจะได้หยัง
กูซื้อมะเขือไปเนียน
ก็มะเขือก็มักทั่ว
จักสิเนียนบ่ได้เนียน
ก็จะเอามาคั่วไว้ต่ำ
ถ้าแต่ละคน
ให้อีกอย่างหวังหนึ่ง
โอ้ย
ถ้าแต่ละคน
บ่อันนั้น ห้องว่าโทรศัพท์ให้
นอนสบายชิวๆ
แต่สันดานมันนั่นแหละอ้าวบ่อยากเว้านะกูมันก็บ่อยากเว้า
ก็เออว่ะ
นั่นแหละกลัว บักน้อยนะ ซื้อมึงได้ยังอาหารไปใส่บาตรมื้อ
จัก มื้ออื่นพุ่นละจังสิหา จังสิมาลงในนั้นเจ้าเฮ็ดกระต้มมา
อืม ให้ตะการซื้อมาอยู่
ว่าจะเห็นเนาะ คอยซื้อบ่อยกุยซื้อมาให้ก่อน ไม่ใช่บ้า เจ้าก็ไปว่ามื้อไปแบบปานนท์บอก
ไป บ่เล็กจะครูแล้วมาอยู่พี่แล้วก็มาใส่นี่
ไปคู่เดียวกับอยู่พี่ล่ะ
อืม
ก็เลยอยู่พี่ขอบคุณมากๆ
ไหน
จะอ้อนหมักทั่วนั่นก็ได้
<laughs> เราบัดแท้ใส่น้ำแข็งมาเพราะย่ามันเหี่ยวคนมาหา
<laughs> อืม
จะไปไหนนะ ไม่ไปไหน
บีผมให้น้องนำ
บ่ได้มาบ่ลงตาม
บริการได้เมื่อย <laughs> ส่งมา มันบ่ได้ให้ได้ห้อง
หล่อไหม เอวลั่นตั้นลั่นตั้นลั่นตั้นเอวลั่นตั้นลั่นตั้นลั่นตั้น
<laughs> มีการร้องเพลง
อย่าขยับดิคะ เดี๋ยวนะแบบนั้น ฉันจะหวีทำทรงผมหล่อให้ โอเคไหม คุณอยากได้ทรงผมแบบนี้เหรอ ทรงผมวัยรุ่น